สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งของที่มีขนาดเล็กที่สุด และสิ่งของที่มีขนาดใหญ่ที่สุดกันค่ะ เดี๋ยวเราไปทบทวนเพลงลูกบอลลูกเล็กลูกใหญ่กันก่อนเลยค่ะ ลูกบอลลูกเล็ก เล็กเล็กเล็ก ลูกบอลลูกใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ลูกบอลลูกเล็ก เล็กเล็กเล็ก ลูกบอลลูกใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แต่วันนี้คุณครูมีลูกบอลใหม่มาเพิ่มอีกหนึ่งลูกค่ะ
จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆช่วยคุณครูนับสิคะ ว่าตอนนี้เรามีลูกบอลทั้งหมดกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าลูกบอลทั้งสามลูกนี้มีขนาดที่แตกต่างกัน ครูต่ายถือลูกบอลลูกที่เล็กที่สุด ครูปลา ถือลูกบอลลูกใหญ่ และครูจิ๋วถือลูกบอลลูกที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ต่อไปเรามากลิ้งลูกบอลที่มีขนาดแตกต่างกันเลยค่ะ ครูต่ายกลิ้งลูกบอลลูกที่เล็กที่สุด ครูปลากลิ้งลูกบอลลูกใหญ่ ครูจิ๋วกลิ้งลูกบอลลูกที่ใหญ่ที่สุด ต่อไปเรามาเปรียบเทียบขนาดของหนังสือนิทานกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆช่วยครูมุกนับก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ครูมุกมีหนังสือนิทานทั้งหมดกี่เล่ม หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้คุณครูมีหนังสือทั้งสามเล่มค่ะ ครูต่ายถือหนังสือเล่มเล็กที่สุด ครูปลาถือหนังสือเล่มใหญ่ ครูจิ๋วถือหนังสือเล่มที่ใหญ่ที่สุด เก่งมากค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆเรียนรู้สิ่งของที่มีขนาดเล็กที่สุด และสิ่งของที่มีขนาดใหญ่ที่สุดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ เปิดไปที่หน้า สิบสอง ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านโจทย์ตามคุณครูนะคะ ให้น้องๆระบายสีภาพ
ให้น้องๆ ระบายสีภาพ
ตามคำสั่ง
ตามคำสั่ง
ให้ถูกต้อง
ให้ถูกต้อง
เด็กๆมาดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ให้ระบายสีภาพที่ใหญ่ที่สุด เด็กๆดูสิคะมีลูกบอลทั้งหมดกี่ลูก ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง และลูกที่สามค่ะ ถามว่า ลูกบอลลูกไหนที่ใหญ่ที่สุด ใช่แล้วค่ะ ลูกบอลลูกที่สามค่ะ ให้เด็กๆระบายสีลงไปเลย ต่อไปข้อที่สองนี้ให้เด็กๆกลับไปทำเองกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สามเลยค่ะ ข้อที่สามให้ระบายสีภาพที่เล็กที่สุด เด็กๆสังเกตที่ภาพสิคะมีภาพอะไรบ้าง มีปลา มีไก่ และมีช้างใช่ไหมคะ ถามว่าภาพไหนเล็กที่สุด เก่งมากค่ะภาพปลานั่นเอง เด็กๆระบายสีลงไปเลยค่ะ และข้อที่สี่นะคะ ให้เด็กๆกลับไปทำเองนะคะ แล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ